บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ส่งมอบสถานีโทรมาตรอัตโนมัติ 72 สถานี ให้กับมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน หรือ สสน.ที่สถานีวิจัยต้นน้ำดอยเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อยกระดับการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนในพื้นที่ป่าต้นน้ำ
การคาดการณ์อากาศเนี่ยเราก็เห็นภาพของฝน แต่เราตรวจเช็คไม่ได้เลยว่าเราคาดการณ์ถูกหรือไม่ถูก จะเตือนภัยก็ไม่รู้จะเตือนยังไง ถ้าเราสามารถเตือนภัยได้ก่อน 72 ชั่วโมงเนี่ยความสูญเสียจะเกือบศูนย์เลย ตอนนี้เราก็สามารถเตือนภัยได้ล่วงหน้าก่อนประมาณ 48 ชั่วโมง
สำหรับไทยเบฟเองเนี่ยเราสนับสนุนไป 72 เครื่องนะคะ ในลุ่มแม่น้ำปิง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้การเก็บข้อมูลครบถ้วนยิ่งขึ้นทั้งประเทศนะคะแล้วก็เรื่องของระบบการเตือนภัยเป็นไปได้อย่างทันท่วงทีมากขึ้นสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ที่อาจจะเกิดน้ำท่วมได้สสน.ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำเนี่ยจะมาสอนทีมงานของพวกเรานะคะให้มาเข้าใจว่าเครื่องมือที่เราติดตั้งวันนี้เนี่ยสามารถจะให้ข้อมูลอะไรได้บ้างและเอาไปวิเคราะห์ใช้ประโยชน์ได้อย่างไร
การอบรมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ เพื่อเรียนรู้สิ่งที่เราได้เตรียมมาก็คือ 1. ประสบการณ์เทคโนโลยี คนใช้สามารถดูข้อมูลโทรมาตรได้จากแอปพลิเคชันไหนบ้างที่จำเป็นต่อการติดตามและก็วิเคราะห์สถานการณ์
ข้อมูลที่เราเก็บจากโทรมาตรเนี่ยสามารถนำไปใช้ในการวิเคราะห์นะคะแล้วก็วิจัยเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบนิเวศได้โดยรวมนะคะซึ่งในระยะยาวเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถที่จะเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน